สวัสดีครับ เพราะชีวิตคือการเปลี่ยนแปลง คิดฮอดอีแม่วันนี้พาทุกท่านมาชมบรรยากาศในยามเย็น พบกับต้นปาล์มมงกุฎที่เห็นอยู่ณขณะนี้นะครับ อยู่ข้างๆบ้าน แล้วก็เดี๋ยวจะมีสาระดีๆเกี่ยวกับปาล์มมงกุฎมาฝากทุกท่านในวันนี้นะครับ คิดฮอดอีแม่ก็จะถ่ายภาพของต้นปาล์มมงกุฎไปเรื่อยๆ จากที่เห็นอยู่ณขณะนี้นะครับ ปาล์มมงกุฎเขาเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าปาล์มพัดนะครับ เขามีถิ่นกำเนิดอยู่ในทะเลแปซิฟิก แล้วก็เกาะฟิจิ ความสูงสูงได้ถึง 10 เมตรเลยทีเดียว ส่วนดอกนั้นจะมีสีเหลืองปนน้ำตาล ลักษณะทั่วไปที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่ณขณะนี้ ก็เป็นปาล์มต้นเดียว ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของลำต้นจะอยู่ที่ประมาณ 20 ถึง 30 เซนติเมตร โดยสูงได้ถึง 10 เมตร แต่ที่คิดฮอดอีแม่พาทุกท่านมาชมณขณะนี้ก็ความสูงจะประมาณ 3 เมตรกว่าๆนะครับ ซึ่งปลูกได้ประมาณ 2 ปี แล้วก็ในส่วนของลักษณะลำต้นทั่วไปนะครับ ก็จะมีใบเป็นรูปพัดขอบใบจักเว้าตื้นตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ณขณะนี้ แล้วก็พับเป็นจีบ คล้ายๆพัดเลยนะครับ แล้วก็ใบของเขาจะมีแผ่นใบขนาดประมาณ 1 เมตรนะครับ ช่อดอกของเขาจะเป็นลักษณะคือช่อดอกสมบูรณ์เพศ ส่วนผลนั้นจะเป็นกลมขนาด 1.2 เซนติเมตร นี่ที่ให้เห็นช่อดอกนะครับ ที่เขาออกดอก เมื่อสุกก็จะมีสีน้ำตาลเข้ม โดยสูงได้ถึง 10 เมตร แต่ว่าช่วงความสูงที่สวยแล้วก็จัดสวนกันก็คือ 1-3 เมตรที่คิดฮอดอีแม่ถ่ายให้ทุกท่านชมเนี่ยนะครับ เพราะว่าเราปลูกไว้ที่ข้างบ้าน แล้วก็ปลูกไว้ตรงสนามกลางแจ้ง ซึ่งอาจจะมีแสงรำไรมีต้นมะม่วงอยู่ข้างๆ ซึ่งทำให้เขาสามารถรับแดดได้ไม่ได้มากจนเกินไปนะครับ โดยลักษณะก็คือไม่ได้เป็นกลางแจ้งจนเกินไป ซึ่งต้นขนาดนี้นะครับที่คิดฮอดอีแม่ถ่ายให้ทุกท่านได้ชมเนี่ยเป็นต้นที่กำลังสวย คืออยู่ในขนาดความสูงที่ 2-3 เมตรโดยประมาณนะครับ ในส่วนของลำต้นของปาล์มมงกุฎเมื่อตอนเล็กเนี่ยเขาจะชอบแสงแดดพอเหมาะไม่จ้ามากจนเกินไป แต่ว่าพอโตขึ้นมาสามารถอยู่กลางแดดได้ เป็นปาล์มที่มีการต้องการน้ำมากนะครับ แต่ว่าไม่ชอบที่แฉะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าสามารถปลูกในดินร่วนผสมพิเศษเหมาะที่จะปลูกไว้ในสถานที่อาณาเขตหรือว่าสถานที่กว้างๆเหมือนที่คิดฮอดอีแม่ถ่ายให้ทุกท่านได้ชมณขณะนี้นะครับ คือเป็นลักษณะข้างบ้านเป็นสวนเป็นสนามหญ้าแล้วก็มีพื้นที่สำหรับใบให้เขาได้กางออกไปให้ได้รัศมีได้เหมาะสมนะครับแล้วก็เวลาที่เราชม ลักษณะไกลๆเนี่ยก็จะสามารถเห็นความงามของเขาได้อันนี้เป็นหลังใบที่ คิดฮอดอีแม่ได้พลิกให้ดูนะครับก็จะเป็นจีบ ลักษณะใบนะครับส่วนก้านที่เห็นไรๆนะครับก็จะมีหนามขนาดสั้นๆ ที่อยู่ตามก้านของใบเขาจะมีหนามด้วยนะครับเพราะว่าเขาจะเป็นสายพันธุ์หนึ่งของปาล์ม ทีนี้ในส่วนของ ใบของเขาเนี่ย ดังที่บอกไปแล้วนะครับบางทีเราสามารถปลูกในกระถางได้นะครับแต่ว่าเวลาเราปลูกในกระถางมันอาจจะไม่ได้โต ได้มากกว่าที่เราเห็นณขณะนี้ดังนั้นคิดฮอดอีแม่แนะนำนะครับว่าควรจะปลูกลงดินซึ่งจะทำให้เขาเจริญเติบโตได้สวยงามอย่างที่เราเห็นณขณะนี้เห็นไหมครับเราปลูกกลางแจ้งแล้วต้นเขาจะดิ่งขึ้นจากพื้นเลยทีเดียวแล้วก็ขนาดความสูงขนาดนี้กำลังสวยงามนะครับเนื่องจากว่ามันอยู่ในระดับสายตาด้วยนะครับนี่เห็นไหมครับพื้นที่มันก็จะดูงดงามเนาะ ปลูกข้างบ้านของเราปลูกตามสวนมีพื้นที่รำไรให้เขาแล้วก็มีสนามหญ้าให้เขาก็จะเกิดความสวยงามได้นะครับการขยายพันธุ์เราจะขยายพันธุ์ก็โดยการเพาะเมล็ด แล้วก็ พืชชนิดนี้นะครับปาล์มมงกุฎเป็นใช้ประโยชน์โดยการใช้เป็นไม้ประดับสวนทั่วไปนะครับที่เขานิยมกันนะครับก็ถ้าปลูกเรียงกันสวยๆหรือปลูกตามลักษณะ curve ของพื้นที่ต่ำแล้วก็สูงหรือถ้าเป็นไปได้ก็จะมีต้นไม้ด้านล่างนะครับปลูกเป็นไม้ดอกล้อมรอบตรงโคนต้นของเขาก็จะเกิดความสวยงามได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับคลิป ที่คิดฮอดอีแม่พาทุกท่านชมอยู่ณขณะนี้นะครับก็คือ พาชมปาล์มมงกุฎหรือว่าปาล์มพัดนั่นเองนะครับก็สวยงามแล้วก็พร้อมกับชมบรรยากาศ ที่บ้านนะครับเป็นแบบสบายๆอากาศเย็นๆ ในช่วงของเดือนธันวาคม ให้ได้เห็นในส่วนของความงามของ ต้นปาล์มมงกุฎนะครับแล้วก็เอาสาระดีๆแล้วก็ความรู้ดีๆมาฝากทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้หากชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องคิดฮอดอีแม่ด้วยนะครับ คลิปหน้าก็จะนำสาระดีๆมาฝากอีกในโอกาสต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ